ทั่วโลกนะครับตอนนี้จับตาการประชุมสุดยอดของกลุ่ม brics นะครับซึ่งเป็นกลุ่มประเทศที่มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว ประกอบไปด้วยบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และก็แอฟริกาใต้ ซึ่งจะจัดขึ้น ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ฮะแล้วก็อาจจะเป็นกลุ่มการค้าความร่วมมือด้านอื่นๆ ด้านเศรษฐกิจครั้งแรกเลยนะครับที่ไม่ได้นับรวมเศรษฐกิจของประเทศอย่างสหรัฐ และก็กลุ่มยุโรป ที่สำคัญยังมีการรายงานด้วยนะครับว่ากลุ่ม brics นั้นกำลังหารือถึงความเป็นไปได้ ในการจัดตั้งสกุลเงินร่วมกันสำหรับการค้าโลก ในฐานะสกุลเงินทางเลือกแทนดอลลาร์สหรัฐด้วย ก่อนหน้านี้มีรายงานนะครับว่าทางประธานาธิบดีเอมมานูเอลมาครงของทางฝรั่งเศส จะขอเข้าร่วมการประชุมด้วยนะครับ แม้ว่าฝรั่งเศสยังไม่ได้แสดงเจตจำนงการสมัครเข้าเป็นสมาชิก แต่จะไปในฐานะแขกพิเศษของประเทศเจ้าภาพที่จัด ซึ่งครั้งนี้เองเนี่ยก็คือประเทศแอฟริกาใต้ รวมไปถึงข่าวหมายจับจากศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี ซี ที่ต้องการให้แอฟริกาใต้นะครับที่เป็นภาคีของ ไอ ซี ซี จับกุมประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่จะไปร่วมประชุมกรณีการก่ออาชญากรรมสงครามด้วย ซึ่งจุดนี้เองยิ่งทำให้โลกนั้นสนใจการประชุมนี้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ ล่าสุดนี้เองรัฐบาลของอินเดียนะครับแถลงในวันนี้ว่านายนเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีของอินเดียเนี่ยจะเดินทางไปยังเมืองโยฮันเนสเบิร์กแอฟริกาใต้เพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดของกลุ่ม brics ในครั้งนี้ด้วย โดยแอฟริกาใต้นะครับเปิดเผยว่าประเทศต่างๆจำนวนมากกว่า สี่สิบ ประเทศ ได้แสดงความสนใจที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกของกลุ่ม brics โดย ยี่สิบสอง ประเทศจากจำนวนดังกล่าวเนี่ยยื่นเอกสารสมัครเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับและการประชุมครั้งนี้จะประกาศรับ ห้า ประเทศเข้าเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการ ได้แก่ซาอุดิอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อียิปต์อาร์เจนตินา แล้วก็อินโดนีเซียครับ